ค่ะจากแพทเทิร์นนะคะ ด้านบนชิ้นส่วนที่จะทำการตีเกล็ดนะคะ เราก็จะกะขนาดผ้าที่จะทำการตีเกล็ดออกมา ด้านข้างนะคะ ประมาณครึ่งเท่าถึงหนึ่งเท่านะคะ ค่ะเริ่มจากกึ่งกลางเราก็จะทำการ กะขนาดการตีเกล็ดจากกึ่งกลางนะคะ ขีดเส้นตรงจากกึ่งกลาง เกล็ดฝอยเราจะมีความกว้างในแต่ละเกล็ดก็ประมาณหนึ่งเซนนะคะ ก็คือวัดขนาดหนึ่งเซนออกมา ด้านนอกนะคะ แล้วแต่จำนวนเกล็ดที่เรา ต้องการนะคะ จะห้าเกล็ดสิบเกล็ดก็ได้นะคะ แต่ว่าเกล็ดจากเส้นกึ่งกลางให้ห่างออกมาประมาณ หนึ่ง เซนนะคะ สำหรับเกล็ดฝอย แล้วก็ทำการ ขีดเส้นใน ชิ้นส่วนที่เรากะขนาดเอาไว้นะคะ ถ้าทำการขีดเส้นก็ขอให้ นำดินสอที่ซักออกนะคะ ถ้าซักไม่ออกก็คือไม่ควรที่จะนำมาขีดนะคะ สำหรับผ้าที่มีสีอ่อนนะคะ เมื่อขีดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ ทำการเย็บ เกล็ดนะคะ ก็คือพับเส้นที่ว่าเราขีดนะคะ ทีละเส้น แล้วก็เย็บ จากริมที่เราพับเข้ามานะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง มิลนะคะ เวลาเย็บก็ให้ใช้ตีนผีติดซิปธรรมดานะคะ หรือว่าตีนผี แบบตีนผีเดี่ยวนั่นเองค่ะ เส้นแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เส้นต่อมาก็พับตาม เส้นที่เราขีดไว้ก็คือหนึ่งเซนนะคะ ในแต่ละเส้นเวลาพับก็ เล็งให้ดีนิดนึงนะคะ พับให้มันตรงเส้น อันนี้เนื่องจากเป็นผ้าสีเข้ม เราซักออกแน่นอนค่ะ หรือบางทีอาจจะใช้ตัวกะระยะในการตีเกล็ดก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าไม่แน่ใจว่าเวลาเราตีเกล็ดเนี่ยมันจะเท่ากันหรือไม่นะคะ แต่ลักษณะเกล็ดฝอยแบบนี้ ก็เล็ง การเย็บไม่ยากนะคะ อ่ะ เส้นที่สองเสร็จเรียบร้อยแล้ว เส้นต่อๆมาก็ทำวิธีการเดียวกันนะคะ แน่นอนค่ะ การพับเส้นที่ขีดให้ตรงก็เป็น สิ่งที่จำเป็นมากเลยนะคะ ที่จะให้เกล็ดฝอยนั้น แต่ละเกล็ดนั้นตรงกัน กะขนาดได้ตามต้องการนะคะสำหรับเกล็ดฝอยในแต่ละเกล็ด อันนี้ก็เป็นลักษณะการเผื่อผ้าที่ยังไม่ได้วางแบบตัดในขั้นตอนสุดท้าย ก็คือเราจะต้องนำเกล็ดฝอยเหล่านี้นะคะ ไปรีดแล้วก็ค่อยนำมาวางแบบตัดในภายหลังนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นใครที่คิดจะประดิษฐ์ตัวเสื้อด้วยเกล็ดฝอยแบบนี้นะคะ ก็ต้องตีเกล็ดลักษณะที่เป็นฝอยแบบนี้ในผ้าที่มีผืนใหญ่พอประมาณนะคะ แล้วค่อยนำเกล็ดเหล่านี้ที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้ว มาวางแพทเทิร์นในภายหลังค่ะ ค่ะ เมื่อเย็บเสร็จเรียบร้อยตามเกล็ดที่ต้องการนะคะ ตามจำนวนที่เราต้องการเราก็จะทำการรีด โดยให้หันเกล็ดไปข้างใดข้างหนึ่งนะคะรีดให้เรียบนะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ทำการรีดด้านหลังด้วยนะคะ ค่ะ นี่ก็คือเกล็ดที่เย็บเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าตีเกล็ดจริงๆก็จะต้องใช้ด้ายสีเดียวกันนะคะ อันนี้เนื่องจากเป็นการสาธิตถึงใช้ด้ายที่มีสีแตกต่างกันค่ะ เมื่อทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หาเกล็ดที่เป็นกึ่งกลาง เป็นเส้นกึ่งกลาง มาพับแบบนี้นะคะ เพื่อทำการวางแบบตัด แบบตัดนี้ก็จะเป็นแบบตัดที่มันอยู่ตรงกึ่งกลางนะคะ ค่ะ การวางเกล็ดก็ไม่จำเป็นต้องกึ่งกลาง อาจจะเบี้ยวไปข้างใดข้างหนึ่ง หรือตีตีเกล็ดข้างเดียวที่เสื้อฝั่งเดียวก็ได้นะคะ วางแบบตัดเสร็จแล้วก็ทำการเผื่อตะเข็บ แล้วก็ทำการตัดผ้าให้เรียบร้อยนะคะ ผู้ชำนาญงานก็อาจจะตัดผ้ากะขนาดได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ชอล์กขีดหรือว่าใช้ไม้บรรทัดวัดตะเข็บเย็บนะคะ ค่ะ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาทำการกดรอยนะคะ ด้วย กระดาษกดรอยแล้วก็ใช้ลูกกลิ้งในการกดรอยในแพทเทิร์นส่วนนั้นนะคะ ค่ะนี่ก็เป็นลักษณะของเกล็ดฝอยที่เย็บให้เรียบร้อยตามต้องการก่อน แล้วค่อยนำมาวางแบบตัดนะคะ นี่ก็คือเส้นกดรอยด้านใน อันนี้ก็เป็นชิ้นส่วนด้านนอกนะคะ ชิ้นนี้เป็นชิ้นบนนะคะ แล้ว ทำเพื่อจะนำไปต่อกับ ชิ้นส่วนกระโปรงชิ้นล่างนะคะ ครับ ภาพที่ทำเสร็จแล้วก็เป็นแบบนี้นะคะ ก็คือเกล็ดฝอยอยู่ด้านบน กระโปรงชุดแสกหรือว่าเสื้อก็จะอยู่ด้านล่างนะคะ แล้วแต่การออกแบบค่ะ ค่ะ จบลงไปแล้วนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สำหรับดิฉัน Dr.Nunticha Marnphae ก็ต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ